ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Vsayhi Academy รายการที่จะเป็นเพื่อนซี้นอกห้องเรียนให้กับคุณ และกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับซูนนะครับ ซึ่งรับหน้าที่ในส่วนของวิชาคณิตศาสตร์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น แล้ววันนี้ครับเราอยู่ในเรื่องของความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับจำนวนจริงนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาเริ่มกันนะครับ รบกวนทุกคนเลยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราหน่อย และถ้าเกิดทุกคนพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บทที่ 9 นะครับทุกคนครับ ชื่อเรื่องว่าความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับจำนวนจริงนะครับ โดยเนื้อหาในบทนี้ครับจะเป็นการพาทุกคนนะครับ ไปทำความรู้จักกับคำว่าโครงสร้างจำนวนนะครับ ว่าแท้จริงแล้วนะครับจำนวนจริงคืออะไรนะครับ จากนั้นเนี่ยทุกคนอาจจะได้ยินนะครับคำว่าจำนวนตรรกยะจำนวนอตรรกยะ อาจจะเคยได้ยินคำบางคำพวกนี้เนี่ยมาก่อน แต่ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าคำว่าจำนวนตรรกยะเนี่ยคืออะไรกันแน่จำนวนอตรรกยะเนี่ยครับคืออะไรกันแน่ ถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มไปพร้อมกันเลยนะครับ โดยบทนี้นะครับจะมีการแบ่งหัวข้อเนี่ยออกเป็นด้วยกันทั้งหมด 4 หัวข้อย่อยนะครับ หัวข้อแรกครับชื่อเรื่องว่าจำนวนตรรกยะนะครับ เดี๋ยวเราจะคุยกันว่าจำนวนแบบไหนบ้างครับ เรียกว่าจำนวนตรรกยะจำนวนตรรกยะเนี่ยครับมีความสามารถนะครับ ใช้คำว่าความสามารถเลยเนาะในการเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ จากนั้นครับหัวข้อที่2ครับชื่อเรื่องว่าจำนวนอตรรกยะครับ แน่นอนคำว่าตรรกยะอตรรกยะเนี่ยครับมันคำที่คล้ายกัน แต่ว่าแท้จริงแล้วนะครับความหมายมันจะตรงกันข้ามกันเลย เป็นยังไงเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะครับ นอกจากนี้ครับในหัวข้อที่ 3 และหัวข้อที่4นะครับเราจะมาคุยกันว่าคำว่ารากที่ 2 กับคำว่ารากที่3นะครับคืออะไร และถ้าเกิดว่าใครนะครับเคยได้ยินคำว่ากรณที่ 2 หรือว่ากรณที่ 3 มาก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาคุยกันว่ากรณที่ 2 กับรากที่ 2 แตกต่างกันยังไง แล้วกรณที่3ครับกับรากที่3นะครับมันแตกต่างหรือว่าเหมือนกันยังไงกันแน่ ถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมกันแล้ว เริ่มกันเลยดีกว่าครับ โดยก่อนที่เราจะมาเริ่มนะครับ เนื้อหาจริง ๆ ของจำนวนจริงกันนะครับ เดี๋ยวซูนนะครับจะขอพาทุกคนนะครับ มารู้จักกับคำว่าโครงสร้างนะครับของจำนวนจริงกันก่อน ว่าจำนวนจริงนะครับ แท้จริงแล้วนะครับ มันประกอบไปด้วยจำนวนอะไรบ้างนะครับ แบบไหนที่เราจะเรียกครับว่าเป็นจำนวนจริง และทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับเคยได้ยินเคยรู้หรือเคยเรียนมาก่อนนะครับ ว่าจำนวนจริงนะครับ นับเป็นจำนวนทั้งหมดแล้วครับ ไม่มีอะไรเลยอยู่นอกจำนวนจริงนะครับ ต้องขอแอบกระซิบไว้ตรงนี้นะครับ ว่าแท้จริงแล้วนะครับ มันยังมีจำนวนอื่นๆนะครับ ที่อยู่นอกเหนือจากจำนวนจริงอีก แต่ว่าไอ้จำนวนพวกนั้นนะครับ เราจะไปเรียนกันนะครับ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ ทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันในส่วนของโครงสร้างจำนวนจริงกันดีกว่า เริ่มเลยนะครับ อันดับแรกครับจำนวนจริงครับ นับเป็นจำนวนที่ต้องบอกก่อนว่าครอบคลุมนะครับจำนวนทั้งหมดเลยที่เราจะเรียนกันนะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ โดยจำนวนจริงครับจะถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมดนะครับ2ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกครับเราเรียกว่าจำนวนตรรกยะนะครับ ส่วนตรงนี้เนาะและอีกส่วนหนึ่งครับ เราเรียกว่าเป็นจำนวนอตรรกยะ โดยนะครับทั้งจำนวนตรรกยะและจำนวนอตรรกยะนะครับนับเป็นส่วนหนึ่งของจำนวนจริง ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไรครับที่เราเรียกว่าเป็นจำนวนตรรกยะกันบ้างนะครับตัวแรกครับก็คือส่วนของจำนวนเต็มนั่นเองนะครับเป็นจำนวนที่เราทุกคนเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วเพราะเราเคยเรียนกันไปถูกไหมครับในบทแรก จากนั้นครับอีกส่วนหนึ่งครับเราเรียกว่าเป็นเศษส่วนนะครับและทศนิยมซ้ำซึ่งตรงนี้ครับทุกคนก็เคยรู้จักกันไปแล้วถูกไหมครับเพราะเราก็เรียนกันมาแล้วเหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราครับขอดูนะฮะในส่วนของจำนวนเต็มอีกนิดนึงครับเราจะเห็นว่าจำนวนเต็มเนี่ยครับจริงๆก็สามารถแบ่งย่อยได้เป็นจำนวนเต็มบวก0แล้วก็จำนวนเต็มลบถูกไหมครับ แบบนี้เนาะโอเคส่วนเศษส่วนและทศนิยมซ้ำเนี่ยครับอันนี้จะขอไม่พูดถึงแล้วเพราะว่าเราเคยเรียนกันไปเป็นบทหนึ่งเต็มๆเลยนะครับ จากนั้นครับเดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับที่จำนวนอตรรกยะนะครับโดยจำนวนอตรรกยะของเราเนี่ยครับจะแบ่งออกเป็น2ส่วนเหมือนกันส่วนแรกครับเราเรียกว่าเป็นทศนิยมไม่ซ้ำนะครับโดยส่วนใหญ่ทุกคนเข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่าคำว่าทศนิยมไม่ซ้ำเนี่ยครับแท้จริงแล้วก็คือทศนิยมนะที่ไปต่อเรื่อยๆนะครับไม่รู้จบ และคำว่าไม่ซ้ำเนี่ยไม่ได้หมายความว่าห้ามมีเลขซ้ำกันเลยแต่หมายความว่ามันไม่ได้ซ้ำกันเป็นรูปแบบเช่นไม่ได้ซ้ำเป็นจุด1 2 3 4 1 2 3 4อะไรแบบนั้นแต่จะมั่วๆเช่น9 6 7 4 3 2 9 6 2 1อะไรแบบนี้ครับมั่วๆไปเนาะอันนี้ครับเรียกว่าเป็นทศนิยมไม่ซ้ำนะครับนะเป็นจำนวนอตรรกยะ และอีกตัวหนึ่งครับก็คือพวกจำนวนนะครับในรูปกรณนะครับโดยกรณเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับในบทนี้เลยโอเคนะครับ และตอนนี้ครับเราอยู่กันในหัวข้อที่ 9.1 นะครับชื่อเรื่องว่าจำนวนตรรกยะนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจำนวนตรรกยะนะครับมันคืออะไรนะครับมีความหมายแบบไหนจำนวนอะไรบ้างเป็นตรรกยะจำนวนอะไรบ้างครับไม่เป็นตรรกยะนะครับเริ่มกันนะครับก่อนอื่นเลยครับหลักการของเราครับเราบอกว่าจำนวนตรรกยะของเรานะฮะคือจำนวนที่สามารถครับเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนของจำนวนเต็มได้หมายความว่ามันต้องเป็นเศษส่วนครับที่มีตัวเศษเป็นจำนวนเต็มและตัวส่วนเนี่ยเป็นจำนวนเต็มด้วยโอเคไหมครับนะและนะครับไอ้จำนวนเต็มที่เรากำลังจะคุยกันเนี่ยไอ้ตัวเศษอ่ะเป็นศูนย์ได้นะแต่นะครับตัวส่วนเนี่ยต้องไม่เท่ากับศูนย์นะครับเพราะว่าซุนเคยบอกไว้ใช่ไหมครับว่าการหารด้วยศูนย์เนี่ยในทางคณิตศาสตร์เราจะไม่นิยามเนาะโอเคเขาบอกว่าจำนวนครับที่เป็นจำนวนตรรกยะนะครับพูดง่ายๆครับแบ่งง่ายๆเลยนะก็จะมีสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นจำนวนเต็มครับมีเศษส่วนนะครับและก็มีทศนิยมซ้ำมี3รูปแบบนี้เท่านั้น โดยนะครับในหัวข้อนี้เนี่ยเนื่องจากว่าคำว่าจำนวนเต็มกับเศษส่วนครับมันดูง่ายเนาะใช่ไหมจำนวนเต็มเนี่ยเราก็รู้เลยว่าโอเคเป็นตรรกยะพวกเศษส่วนครับก็มันเป็นจำนวนเต็มส่วนด้วยจำนวนเต็มอยู่แล้วเราก็เลยพูดว่ามันเป็นตรรกยะแน่ๆแต่ทีนี้ครับทำไมทศนิยมซ้ำของเราครับพวกนี้เนี่ยถึงถูกนับครับเป็นจำนวนตรรกยะไปด้วยหรือว่าแท้จริงแล้วเนี่ยทศนิยมซ้ำครับอาจจะสามารถเขียนในรูปของเศษส่วนของจำนวนเต็มเนี่ยได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเค โดยทศนิยมซ้ำนะครับที่เราจะคุยกันในหัวข้อนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยทศนิยมซ้ำ2รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกครับเราเรียกเป็นทศนิยมซ้ำศูนย์นะครับหรือก็คือเป็นจุดแหละถูกไหมฮะข้างหลังจุดทศนิยมมีอะไรก็ได้นะครับแต่สุดท้ายมันจะลงด้วยศูนย์และก็ซ้ำศูนย์ไปเรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวแรกครับ 0.500 นะครับแล้วก็จะเป็น0ไปเรื่อยๆแบบนี้เนาะหรือหลายคนเนี่ยเห็น00แบบนี้เราก็รู้แล้วแหละว่าโอเคมันก็คือ 0.5 จริงไหมครับก็จะเรียกว่าเป็น 0.5 ได้ อ่ะแบบนี้ครับแบบนี้นะครับจะนับว่าเป็นจำนวนตรรกยะเนาะถูกต้องไหมครับเพราะอะไรเพราะเราก็รู้ใช่ไหมว่าแท้จริงแล้วนะครับ 0.5 เนี่ยเราสามารถเขียนเป็นอะไรได้ครับ 0.5 สามารถที่จะเขียนเป็น 5 ส่วนด้วยอะไรได้นะ ส่วนด้วย 10 ได้ถูกต้องไหมครับ อันนี้ก็จะกลับมาอยู่ในรูปของเศษส่วนได้เนาะนะครับโอเคหรืออย่างอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือ 0.72600 นะครับแล้วก็ไล่ศูนย์ไปเรื่อยๆเนาะเขียนได้แบบก็คือ 0.726 แบบนี้เลยซึ่งทุกคนก็รู้ใช่ไหมครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยไอ้คำว่า 0.726 ของเราตัวนี้ครับเขาสามารถเขียนเป็นอะไรได้นะ สามารถเขียนเป็น 726 ส่วนด้วย 1,000 ได้ ถูกต้องไหมครับว่าง่ายๆเลยครับก็ถ้าเกิดทศนิยมเนี้ยมันสามารถเปลี่ยนนะให้กลายเป็นเศษส่วนนะครับที่มีทั้งเศษและส่วนเป็นจำนวนเต็มได้เนี่ยมันก็จะเป็นจำนวนตรรกยะนั่นเอง โอเคในส่วนของทศนิยมซ้ำศูนย์นะครับคิดว่าอันนี้น่าจะไม่มีใครมีปัญหาละเดี๋ยวเรามาดูกันครับอีกตัวหนึ่งนะก็คือทศนิยมซ้ำนะครับที่ไม่ใช่ทศนิยมซ้ำศูนย์บ้าง เช่นนะครับตัวแรกเนี่ยคือ 0.6 แล้วก็ซ้ำ6ไปเรื่อยๆเนาะเวลาเราเขียนนะครับจำกันได้ไหมซุนจะบอกว่าให้เขียนเป็น 0.6 ตัวเดียวพอเนาะแล้วก็ใส่จุดนะครับตัวนี้ไว้ด้านบนเลข6ไอการเขียนแบบนี้ครับก็คือการแสดงว่าโอเคมันจะซ้ำ6ต่อไปเรื่อยๆ หรืออีกหนึ่งรูปแบบครับก็คือ 0.546546 นะครับเราก็จะมามองเห็นรูปแบบการซ้ำจริงไหมครับว่ามันจะซ้ำเป็น 546 546 ไปเรื่อยๆเนาะเลขถัดไปก็จะเป็นอะไรครับเป็น 5 เป็น 4 เป็น 6 เป็น 5 เป็น 4 เป็น 6 ป่ะ ซึ่งแบบนี้ครับเวลาเราเขียนนะฮะเราก็จะไม่เขียนแบบ5 4 6 ซ้ำไปเรื่อยๆเป็นจุดๆเนาะเราจะเขียนเป็น 0.546 ครับแล้วเราจะใส่จุดนะครับไว้ที่ตัวต้นและตัวท้าย โอเคไหมครับอย่างเงี้ยเราจะไม่นิยมใส่จุด3จุดนะเราจะรู้ว่าถ้าเกิดว่ามันซ้ำ5 4 6เนี่ยก็ใส่แค่จุดที่เลข5กับจุดที่เลข6เนี่ยแบบนี้ก็เพียงพอ ทีนี้เดี๋ยวเราจะดูกันต่อนะครับว่าทำไมครับทำไมการเขียนทศนิยมซ้ำที่ไม่ใช่ทศนิยมซ้ำศูนย์แบบนี้นะครับจึงถูกนับนะครับว่าเป็นจำนวนตรรกยะด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จากหน้าที่แล้วนะครับที่ซุนทิ้งท้ายไว้ว่าไอตัวทศนิยมซ้ำที่ไม่ใช่ทศนิยมซ้ำศูนย์นะครับจริงแล้วเนี่ยมันน่าจะสามารถเปลี่ยนให้กลายเป็นเศษส่วนของจำนวนเต็มได้คำถามคือจะเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวเราจะดูพร้อมกันนะครับในหัวข้อนี้เริ่มเลยนะครับหัวข้อนี้มีชื่อเรื่องว่าการแปลงทศนิยมซ้ำนะครับที่ไม่ใช่ทศนิยมซ้ำศูนย์เนี่ยให้กลายเป็นเศษส่วน โดยวิธีการทำครับเราจะดูไปพร้อมกันในตัวอย่างที่1นะครับเริ่มเลยนะตัวที่1ครับเราบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรามีทศนิยมซ้ำนะครับคือ 0.435 ซึ่งการเขียนจุด2จุดไว้ข้างบน3กับ5ตัวนี้เนี่ยหมายความว่ามันซ้ำเฉพาะ3กับ5ถูกต้องไหมครับกลายเป็นอะไรเนี่ยจริงๆแล้วต้องเขียนเป็น 35 35 35 แบบนี้เนาะ อยากเปลี่ยนครับให้อยู่ในรูปของเศษส่วนครับจะทำได้ยังไง ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าวิธีการทำเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดด้วยกัน 3 ขั้นตอนนะครับ โดยก่อนอื่นเลยครับก่อนที่เรานะครับจะเข้าขั้นตอนไหนนะฮะให้เราเนี่ยไปทำการกำหนดตัวแปรสักหนึ่งตัวก่อนนะครับ ให้มีค่าเท่ากันนะกับทศนิยมซ้ำของเรา เช่นตอนนี้นะครับซูนก็จะกำหนดนะครับให้ตัวแปร a แล้วกันเนาะ a ใหญ่ 1 ตัวนะครับ มีค่าเท่ากับนะ 0.4353535 แบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ เอาสักแบบนี้แล้วกัน แค่นี้ก็น่าจะพอละ จากนั้นครับเราจะเริ่มขั้นตอนที่ 1 กันนะครับ ขั้นตอนที่1เนี่ยครับซุนจะบอกว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาตัว a ของเราตัวนี้ครับ ไปคูณด้วย 10 นะครับซุนเขียนนะอันเอา a นะครับ ไปคูณด้วย 10 ครับ ยกกำลัง m โดยที่ตัว m คืออะไรครับ โดยที่จะขอโน้ตไว้ตรงนี้เล็กๆนะฮะเป็นสีน้ำเงินแล้วกันเนาะ ก็คือว่า m เนี่ยครับ เท่ากับนะจำนวนครับ ของเลขหลังทศนิยมครับ ทั้งหมดเลยดูซิว่ามีกี่ตัวครับ มี 3 ตัวถูกต้องไหมครับ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้ครับซุนจะเอาตัว a ของเราเนี่ยไปคูณ 10 ยกกำลัง2 10 ยกกำลัง 3 นะครับ เราจะได้ว่า a ของเราครับ คูณนะฮะ 10 ยกกำลัง 3เขียนเลยครับ จะมีค่าเป็น 435 เนาะ จุด3535แต่ก็ยังเป็นทศนิยมซ้ำเหมือนเดิมถูกต้องไหมไม่เป็นไรนะครับ จากนั้นครับไปต่อนะครับ ขั้นตอนที่ 2 นะครับ ให้เรา a ของเราเนี่ยไปคูณนะครับด้วย 10 นะ ยกกำลัง n บ้าง โดยครั้งนี้ครับ n คืออะไร n ครับคือจำนวนนะครับ เลขหลังทศนิยมนะฮะที่ไม่ซ้ำครับ ได้ไหมอย่างตัว m เนี่ยอาจจะขอเพิ่มเติมแล้วกันเนาะว่าเป็นเลขหลังทศนิยมทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับอาจจะเข้าใจตรงกันนะแบบนี้ แต่ว่าตัว n เนี่ยจะเอาเฉพาะเลขหลังทศนิยมนะครับที่ไม่ใช่เลขที่ซ้ำเช่นนะครับถ้าเกิดว่าเรามาดูในข้อนี้เนี่ยมันมีอะไรครับ มันมีเลข 4 ใช่ไหมเพียง 1 ตัวถูกไหมครับที่เป็นเลขหลังทศนิยมที่ไม่ซ้ำเนาะดังนั้นตัว n ก็จะกลายเป็นเลข 1 นะครับ เราจะได้ว่าเพราะฉะนั้น a เนี่ยนะไปคูณกับ 10 นะครับยกกำลัง 1 จะมีค่าเท่ากับ 4.3535 ซ้ำไปเรื่อยๆ ถูกต้องไหมครับ หน้าตาแบบนี้เนาะ และสุดท้ายเลยครับ ขั้นตอนที่ 3 ครับ ให้ทุกคนนะครับเอาสิ่งที่เราได้มานะ จากขั้นตอนที่1เนี่ยกับขั้นตอนที่2ครับ มาลบกัน โอเคไหมเช่นตอนนี้เนี่ยส่วนอาจจะขอเขียนนะครับ ว่าสิ่งได้ขั้นตอนที่1นะเรียกว่าเป็นสมการที่1แล้วกัน และสิ่งที่ได้มาครับจากขั้นตอนที่2นะครับ ตรงนี้ก็จะเรียกว่าเป็นสมการที่2เนาะ หน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วส่วนจะเอาครับ1นะฮะเอาสมการที่1ลบเลยครับด้วยสมการที่2ครับดูซิว่าลบกันแล้วเราได้อะไร เราจะได้ออกมาไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยฝั่งซ้ายของเราคือ 1,000 ไหม10ยกกำลัง3คือ 1,000 ถูกไหมครับกลายเป็น 1,000 คูณ a เนาะ 1,000 นะครับคูณ a ไปลบนะครับฝั่งซ้ายของสมการที่2คือ10คูณ a ใช่ไหม10a นะครับจะมีค่าเท่าไหร่ครับมีค่าเท่ากับ 435.35 ขอเขียนจุดๆๆเลยแล้วกันเนาะแบบนี้ได้ไหมแล้วก็ไปลบนะครับกับ 4.35 จุดๆๆแบบนี้ได้ไหมครับอันนี้ขอย่อเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวที่ไม่พอนะพอลบกันเสร็จปุ๊บเหลืออะไรครับเราจะได้ว่าตอนนี้ครับฝั่งซ้ายเราเนี่ยจะกลายเป็น900ไหมครับ90เนาะ a ฝั่งขวาครับให้ทุกคนสังเกตดีๆครับตอนนี้ทุกคนน่าจะพอมองออกแล้วถูกไหมว่าครับไอ้ทศนิยมที่มันเคยซ้ำของเราเนี่ยครับตอนนี้มันน่าจะหักล้างกันได้พอดีจริงป่ะพอมันหักล้างกันเสร็จครับก็จะเป็น435ลบ4ซึ่งกลายเป็นเท่าไหร่ครับกลายเป็น400นะครับ31นั่นเองตามทันไหมครับเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวส่วนย้าย990ไปหารนะครับเราจะได้ว่า a ของเราเนาะทำไมนะติดลบ a ของเราตัวนี้ครับจะมีค่าเท่ากับ431หารด้วย990ถูกต้องไหมครับอันนี้ขอย่อนิดนึงเนาะที่อาจจะไม่พอนะฮะขอย่อหน่อยแวบสักเท่านี้โอเคหารด้วย990นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ครับทุกคนพอจะมองเห็นไหมครับว่าจากตอนแรกเนี่ยครับเรานะมีทศนิยมซ้ำอยู่นะแต่เราสามารถเปลี่ยนครับให้กลายเป็นอะไรได้ให้กลายเป็นเศษส่วนของจำนวนเต็มได้ดังนั้นครับตอนนี้ครับซุนเปลี่ยนได้เรียบร้อยครับคำตอบจึงกลายเป็น431นะครับส่วนด้วย990นะครับและนี่ครับทุกคนครับคือขั้นตอนนะครับในการที่เราเนี่ยจะไปเปลี่ยนตัวทศนิยมซ้ำที่ไม่ใช่ทศนิยมซ้ำศูนย์นะครับให้กลายเป็นเศษส่วนแบบนี้นั่นเองนะครับและด้วยสาเหตุนี้แหละครับไอ้ทศนิยมซ้ำที่ไม่ใช่ทศนิยมซ้ำศูนย์นะครับมันก็เลยเป็นจำนวนตรรกยะไง